มึงได้ไหมสวดไปนะ
มันคือบัวกระแรงบ่วะ
หืมบอกแกแรงบอกแกแรงจักหน่อยก็ตักดอก
โอเค
เฮ็ดเต็มโต๊ะนี่ก็โจ๊ะก่อน
บทละเราก็ออก
อีกมันสามถ้วยมุยมันว่าง
หมดแล้วก็
ยังไงอยู่ที่
หาตั้งใจ
มาบ่พอเพิ่น
มุยมันไหวแล้ว
เอาโจ๊ะโจ๊ะกันโจ๊ะกันมันเต็มเลยเดี๋ยวให้เพิ่นสันข้าวแล้วกัน
ประเด็นมือ
ไปเท่เนาะ
ก็ดี
บ่บ่เป็นหยัง
หาถ้าว่าได้ยินเสียงแล้วก็ให้
เออ
เออถ้ามาก็จับไปยืนให้ตักน้ำ
ตั้งใจ
เออ
ตักน้ำตักน้ำ
รับพร
อามี มีเอ้ย เอาเฮ็ดเบิ่ง
เดี๋ยวบีบมันนะจังหน่อย
เออเอาก็กะเกียมไว้ถ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเออ อ่าพี่น้องเอ้ยหลังจากญาติพี่น้องมาค้ำมาคูนอยู่เฮือนอยู่ซาน สบุญก็สิลงมา วัดบัดนี้เนาะอากาศทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิเข้าไปในไปหาสถานที่ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สบุญมาแจกกระปุ้นลงทานเนาะอ่า ลงมาก่อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดมื้อนี้ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อทางเอื้อยทางอ้ายทางแม่เนาะขอบมกขอบใจหลายๆที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญในครั้งนี้พี่น้องเอ้ยขอให้ผลบุญเหล่านี้อ่ากลับไปค้ำนำสู่เด้ออ่ามาฮอดแล้วเนาะขอให้ผลบุญเหล่านี้ขอให้กลับไปค้ำนำสู่อ่าพูนโฮมโพผู้ลูกค้ำนำสู่ผู้ใหญ่
หมดได้ไหม อ้าวมีรถเข้ามาขายเนาะ
อ่าทางแม่และเอื้อยอ้ายเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอ่ะอยู่นี่แหละอ่ะเดี๋ยวสิลงหาเบิ่งเคลียร์สถานที่จอดรถก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังว่ากันเนาะเดี๋ยว
โอ้โหนี่วะ
ทางแม่สิเอากระปุ้นขึ้นทางเทิงให้เพิ่นเพนก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญให้เพิ่นจัดกระปุ้นใส่ผ้าขาว มาพี่กัน อ่า สบายดีเด้อวัดทุกคนเอ้ยเอาเอากระปุ้นมาใส่ผ้าขาวเพนไป
เลย
อ่าผ้าเพิ่นแต่ง อันลายอีนี่นี่บ่
อืม
ลายบ่พระเพิ่นเลย โอ้เอาพ่ออยู่บ่ป่าน้ำมันนี่
จังว่าแน่ตักใส่หลายเอา
อืม อืมใกล้ได้ได้นี่เนาะ
อืมใกล้เลย
อื ม บ่ แต่งใส่ผ้าขาวเพนเลย
เลยเลย
อืม โดย กระปุ่นได้เฮาลงไปเอาอยู่บ้านธาตุพุ่นได้นี่ เฮาสั่งให้เพิ่นเฮ็ดน้ำมันให้เด้เฮาลงไปเอามื้อเช้านี่ เอาเฮ็ดแตงใส่ผ้าขาวผ้าขาวเพน อืมอืมอันนั้นเพิ่นแต่งหยังซะป้าน่ะ ลงทานหยังอะน่ะ
นี่แล้ว อันนั้นเดียวกันนี่แล้ว
บ่แล้วอันอัน <coughs> ที่ว่า โอ้แบบเพอฮ้อนบ่โอ้ของเฮาน่ะเป็นข้าวปุ้นเด้ออยู่พู้นอยู่อัน กกโพโฮมโพ <laughs> เป็นข้าวปุ้นเย็น
มันมีถั่วกลางมีแต่ใหญ่
เออบ่มีหม้องว่างเลยเนาะ
เนาะมันเต็มเลยเนาะน้อยก็น้อยโพด
ใส่น้ำสีลายๆเอาเพื่ออย่ามันอืดเนาะป้า แบบนี้เนาะซ้ำนี่เนาะ เอาซ้ำนี่บ่มีบ่ซ้ำนี่ อืมอ่ะเดี๋ยวเฮาขอตัวไปพุ่นก่อนเด้อป้าเด้อ มามาพี่เบิ่ง อืมเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะเพิ่นกำลังจัดผ้าขาวเพนพุ่นน่ะงามงามพุ่นน่ะเนาะอ่ะได้บุญนำกันเด้อเนาะทางแม่ป้าเฮา <laughs> โดยโดยอ่ะให้เพิ่นจัดผ้าขาวผ้าน้ำก่อนเดี๋ยวทางสบุญก็รอถึงเวลาพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ เป็นเพิ่นเฮ็ดโรงทาน โอ้ พี่เด้ อันนี้เป็นหยังเฮ้ยอันนี้ เป็นเฟอร์บ่ โอ้ โอ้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 อันนี้เพิ่นเป็นเฟอร์เป็นมี่อันนี้เป็นน้ำหวาน เออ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  <laughs> เลยอ่ะพี่น้องเลยเนาะแต่ทางสบุญกาสิปัด ไปจัดไปแจ้งก่อน คนท่านในมาเต้ามาโฮมสบุญกกำลังกะเกียมพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮากะ สิกะเกียมก่อนเฮาทางเพิ่นมีเต็นท์เฮาบ่ได้มีเต็นท์เด้พี่น้องแต่ว่าเฮาอยู่ห่มอยู่ โอเคพี่น้องได้จังติดตามกันต่อไปเนาะ อ่าเดี๋ยวจังไปต่อกันอีก อ่าพี่น้องเฮาก็สิกะเกียม
เงินชาวพันกีบ
ให้เพิ่นซัน
อันนี้เรามาโมมาทานลงมาบริจาคเนาะในงานบุญประจำเพื่อ
ซันเพลแล้ว แล้วเฮาก็จังสิ นะพี่น้องเอ้ย
เข้าเดือนนะชีวิตเนาะ
ตอนนี้เฮาก็กะเกียม หลังจากนั้นเฮาก็สิผู้จับกระปุ้นก็จับแล้วผู้ตักน้ำใส่ใส่แล้วเฮาก็สิมาวางนี่น้ำเฮาก็ไผอยากก็จับกินไปเลยพี่น้องสบุนบ่ได้แช่
เข้าเดือนนั่งกีบอยู่กับสามสิบลูก เงินชาวพันกีบเนาะ
บ่ได้แช่น้ำมันแข็งเนาะสบุนเอาแบบนี้ไปเลย
เงินชาวพันกีบ
อ่าไผกินน้ำธรรมดาก็กินกระปุ้นละกินไปเลยสำบาย อ่ากะเกียมไว้รอให้เพิ่นสั่นเพลแล้วเฮาจังสิแจกเนาะก็มีลูกมีหลานแหน่ผู้ ของหลานชายหลานสาวผู้ แจกกระปุ้นใส่แหน่เด้อ
บ้านเฮานี่แล้ว
ใส่นางกินเด้ เออเอาเปิดกล้องแล้วผู้
อาเท่าเกลือเนาะก็
อ่าพี่น้องเลยนะ
สิบสองโล
เออจักหน่อยกันจังแจก
สิบสองโลนี่ว่าเพิ่นก็ว่ายังสิเอาอีกโลนักก็มาบ่ได้เพิ่นว่า
ไปเดี๋ยวจังพ้อกันอีกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังต่อกันอีกเทื่อนึง
เอาบ่เป็นหยังเนาะ
มาพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังอัน
ตอนนี้พระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็
เอาผ้าเข่า ขึ้นไป
จาก หัวบ้านต่างๆเพิ่นก็ได้มาฮอดมาถึงแล้ว
อ่าทางครูบาอาจารย์เพิ่นกำลัง อ่าสิขึ้น สันเข่าเพลเนาะ
อ่าเป็นจังได๋แม่ครัว
สันเข่าเพลแล้วเฮาจังเริ่มแจกพี่น้องเอ้ยพุ่นเดทางแม่ครัวเพิ่น
เออ
ก็แต่งผ้าเข่า ขึ้นไปแล้วพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง
พักเข่ายังคุยเด้อ
สิบเอ็ดโมง ตอนนี้
เออพักเข่ายังคุ
เด้
อาเขาจะเล่นกิจการเขาทำโลเนาะลูกเคยเราทำเงินนั่น
กำลังเอาผ้าขาวขึ้นไป
เออแม่ตั้มหุ้งน่ะตั้มเลยเด้อแม่เด้อตั้มมามาขึ้นมาให้ยาคูแน่เออตั้ม
เก้าพันกีบนี่
หนึ่งสองสาม
หลายๆเลยไปใส่ผ้าเข่าขึ้นมาให้ยาคูทั้งเทิงให้เด้อ
อ่าตอนนี้เพิ่นกำลังเอาผ้าขาว
อ่าตั้มหุ้งเฟอ
อันนี้
เฟ
ขึ้นไป
นาง
อคันแล้วก็
พี่น้องเอ้ย อืม
เออเอาขึ้นมา
ตู้นุ่นเนาะ
โอ้ช่วงแห่
ในผ้าเข่า
นางนุ่นแก้ว
ฮดแห่บวชคนสิหลาย
เออให้
อันนี้ก็
เนาะตอนนี้กำลัง
เด้อ
อ่าจัดเกียมอยู่พี่น้องเอ้ย
เออจัดผ้าเข่ายาคู
กำลังเอาผ้าขาวผ้าหน้าอ่ะตอนนี้ก็
เออผ้าเข่าผ้าเข่ายาคูเด้อขนาดเด้อ
เริ่มแล้ว
อันนี้ก็ ภาวะ
กำลังเตรียมผ้าขาวขึ้นพี่น้อง ผ้าขาวซาวผ้าบอก คนก็หลายอยู่อันนี้มันเป็นกลางเว้นพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นกลางคืนคนก็สิหลายกว่านี้
อันนี้ก็พ่ออุ้มเนาะหาลูกสาวเรา
ช่วงเพิ่นแห่ฮดแห่บวช
ลงมาจะเข้าสหาลูก
อืม
ลูกชายพันกีบชาวอุ้มนี่เนาะครับ
อ่ะ
ไปทักสู่ลูกสาวเรา
เดี๋ยวให้เพิ่น
แล้วก็
สันเพนสันหยังเรียบร้อยก่อนจังสิให้เพิ่นจัดแถว
พอพวก ลูกชายพันกีบไปเลย
ฮะ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
เอา พันกีบเนาะ
แม่น
เข้าวอยังคุณอยู่
เอ่อกำลังกะเกียมเพิ่นสันข้าวก่อนสิเตรียมเมียนก่อนน่ะ เลยมาเด้อเจ้าเด้อ เตรียมเมียนก่อนเพิ่นสันเพนแล้ว
ลำบากมาแถวนอกนี่ได้ขอยกระเทิน
เลย
เคลียร์เดินดงเลย โอ้ยแฮงอยากได้เงินชุมเจ้าแฮงอยากได้เงินชุมเจ้าแฮงสนุกสบายนั่งเอาอยู่เรือนบ่ได้มาสุขแนวนี้
ข้าวปุ้นมันเป็นหยังมันคือขาด
บ่ได้มามามากินกระปุ้นนี่ลงทานกระปุ้นลงทานนี่มาไว้ ของลงทานหลายๆนี่
แม่จับซอย
ได้ก็มีหมด
มามาจับไหม
ไปจับซอย
เออ
จะไปฟังนะเจ้านะสมมุติ
ฮะ
จะไปฟังนั่นจับซอยเลย
เอออ่ะ
มันจะเออเตรียมไว้หลายอันเลยจะไว
เจ้าไปมันแล้วมันก็มีทางแหลกมาหก
เขามาก็ตักน้ำใส่ตักน้ำใส่กับม่วง
แม่น
ตักน้ำใส่ตักน้ำใส่กับม่วงไปเลยจังไวเนาะ
อ่ะเตรียมไว้น้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
เออ เออพระสมเด็จคู่ว่าพระทรงป้าเข่า
ให้เพิ่นสัน
เดี๋ยวเขาสิจับ
อะไรแล้วก็เนาะ
เดี๋ยวเขาจะจับนี่เขา
แม่นแม่นแม่น
เออเดี๋ยวการเขาเรียกว่าการจัดระเบียบด้วยพี่น้อง
แล้วก็ให้มีผู้
เออ
ด้วย อ่าให้เวลาหน้าที่ท่านครูบาอาจารย์ท่าน ก็จะได้ทำสบายขึ้นเนาะขนาด
ข้าวปุ้นจักมันยังทับมันน่ะนี่ มันเลยมัวมันเลยขาดครึ่ง
เราต้องทำการขออาราธนานิมนต์ก็ได้ อ่าคุณผ่า คุณไปทั้งพระองค์ธรรมหรือว่าวัดเจ บัวพระเรียนมันก็ได้ด้วยก็ขออาราธนานิมนต์ก็ได้
อืม
เอ่อหอดเวลาหน้าที่ เอ่อที่เราสัพพการขึ้น
เตรียมไว้ท่าพี่น้องเลย
เออหอดแล้วพี่น้องเนาะ
สงสัยแนวนักทับมัน
ตั้งมือคู่ว่า ผู้เป็น ผ้าเข่า
เตรียมไว้ก่อนพี่น้อง
กาสำเร็จแล้วกา จะได้จับท่านพระจิรวัตรกับโบแมนโดยท่านจิรวัตร
ก็ใหญ่อยู่ได้
หืม
ด้วย
ก็ใหญ่อยู่ได้แหละ
อาช่วยกันแล้วพี่น้องเข้าเนาะแต่ว่าจะบอกว่าจะต้องใช้
ไง ไงมันขาด มันเป็นแต่ตัวนี้แหละมันเป็นทั้งเทิงมันน่ะ
จิรวัตรกับโบกลุ่มนะพี่น้องเด้อเอออันนี้จะพุ่มจะภาพ
เฮ้ย
อ่าใช้นี้ไปกระดูพี่น้องเข้า
อยู่คือตัวไหนวะ
เออช่วยกัน
มาอันอยู่ทั้งพี่ก็ได้พี่
เออจับ จำผ้าเข่าผมตั้งเจ้าของท่านเด้อพ่อโจ
พี่นาย
อ่าหอดเวลาหน้าที่ทั้งครูบาอาจารย์คนสันเทศเนาะ
เอ้เตรียมเด้อนางเด้อเบิ่งเด้อ
อ่าผู้ใดยังบ่ทันได้ลงมาก็
เตรียมไว้พี่
เพิ่นฮอดใจเด้อ อ่าก็ลงมาพอท่านคนเติงก็โยนขึ้นตามที่หลังเนาะ หลังจากพุทธที่แล้วก็จะให้ซื้อเด้อก็ได้เด้อ
เอาพีเตอร์มาถ่ายรูปก่อน ตั้งไปเลย
กะเกียมไว้ ถ้าเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องว่าคนสิเฮาสิแจกทันบ่คันเฮาสิแจกช่วงอัน เพิ่นเฮฮดเฮบวชแล้วนะมัน อามิสดไปดูเตรียมไว้นำ
เอ้ยเบิ่งพีเตอร์ตัวมันทึกไว้นะเดี๋ยวเบิ่งพีเตอร์เอา
ลานพี่น้องไงมาแจกซอย
ไว้เอาเบิ่งอะไร ในทีในที บอกบอกอยู่เบิ่ง
ฮะ กำลังให้เพิ่นสั่นเพลแล้วกันมาเพิ่นสั่นเพลเนี่ยเตรียมไว้ท่า
บันทึกตัวว่าเขาบันทึกแล้วเนี่ย
คันเพิ่นบ่สั่นเพลเฮาผัดสิ สิสั่นก่อนบ่ได้แล้วเนาะยาครูเพิ่นทันได้สั่นแล้วนะ <laughs> ใส่อีหลานะ นาง สบายดีปะลุงนะแม่ โอ้เนี่ยจังซั่นล่ะ
บันทึกตัวรูปตัวที่คนนั่นน่ะบ่เห็นนะ
<laughs>
ตัวเคยถ่าย อืม
เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้เดี๋ยว
ไปฮู้ได้แต่ว่าตัวที่เราเคยบันทึกไว้แต่ก่อนน่ะนะ
เอานี่เด้ เอา
ผมบ่ได้เข้าใจ
มันสำบาย
เอาสั้นก็ได้เจ้าเจ้าจับพักก็ได้สะ
คนนึงจับผักคนนึงจับกระปุ้น
เออ บ่ให้พักถงนี้บดก่อนก็ได้ เจ้าจับพักก่อน
ย่อเห็นเลย
จะแนวนักทับมันได้มันได้ขาด
เด้อ
เออเอาเอา
เตรียมแล้วจะหน่อย
เออจักหน่อยจักหน่อย
จะหน่อยจะหน่อย
จักหน่อยเด้อใจเย็นๆเด้อ ให้ยาคู่สั่นก่อน
โอ้ยชิมก่อนได้บ่
<laughs> ซิมวะซิมได้แล้วจะกินไหน
เอาเอามากินดู
<laughs> มากินด้วยไป เดี๋ยว เราสิซิมก่อน เจ้าสิซิมก่อน ซิมไหม
จะได้ปรุงเกลือปรุงหยังเด้
โอ้เจ้าจะได้ปรุงเกลือ
เออจานเกลือมาใส่ได้
อืม ไปไว้ในรถเปิดรถกัน
เปิดแล้ว
เอาไปไว้รถคนหลายมือหลายตีน
เออ แม่น
ไปอยู่ห่มแล้วนะ
เออเอาถุงในรถกัน
หน้าหน้านั่งอยู่ห่มมันน่ะ
ใจเย็นๆเด้อข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง เดี๋ยวจังหน่อยนั่งกินมา คันเฮาบ่เอาธงปัด
ให้มึงหามาหมักเชอรี่มาส่งเฮ็ดส่งหมักเชอรี่
อันนะ เบิ่งได้ไหมสดไปนะ
มา มันคือบัวแกล้งบ่วะ
เอ้ยเนยเอ้ยเนยไหน
หืมบ่แกแรงบ่กระแรงจังหน่อยก็ตักดอก
โอเค
เฮ็ดเต็มโต๊ะนี่ก็เอาโจ๊ะก่อน อืม
หมดแล้วเราก็ออก
อีกมันสามถ้วยมุ้ยมันว่างนะ
หมดแล้วก็
ยังก็อยู่ที่
หาตั้งใจประนม
มาบ่พอเพิ่น
มุ้ยมันไหวแล้ว
มือ
พ่อบ่ได้มา
เอาโจ๊ะโจ๊ะกันโจ๊ะกันมันเต็มเดี๋ยวให้เพิ่นสันข้าว
ออกนั้น
เอ้ยว่าง
แล้วกัน
เออประนมมือ
ที่บ่เสร็จ
หอยทะเลเนาะ
ประนม
บ่บ่เป็นหยัง
มือ
ฮะ
หาถ้าว่าได้ยินเสียงแล้ว
เย็น
เออ
ก็ให้
เออมากันจับไปยืนให้ตักน้ำ
ตั้งใจ
เออ
ตักน้ำตักน้ำ
พร
หามี มีเอ้ย
สัพพะโร
เอาเฮ็ดเบิ่ง
เดี๋ยวบีบมันนะจังหน่อย
เออเอาก็กะเกียมไว้ก็ถ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สันตาภ
เออ เออ
วาสิโต
เออ
สัพพะเว
ระวัง
ระ
อืม
กันโตนิโพต
อ่ะเบรกก่อนล่ะ
จาต วังภะ
ขายพวกไม่ค่าอันขายนั่นก่อนบ่
ไปรอมานี่
หือ
สามสิบนาที
ค่าอันหันบ่
ไม่ใช่
ไม่ค่าอันขายมันได้เขาอยาก
เอ๊ะอยู่คนเดียว
อ๋อยาเขาแล้วถ้าพร้อมกัน เฮ็ดเลยเฮ็ดยาวเลยได้บ่ได้เบรกได้ เอาล่ะเจ้าไปทั้งปีไป
แม่แม่แม่
ไม่ยังอันนี้น้ำไป
บวกนี่ยอยาจะรู้บวกนี่บ่
เออเวลาหาตักน้ำเดี๋ยวสูก็เสียบใส่แล้วก็เอาไม้ทูกาดเด้อ
เออ
เออให้อันนั้นรถเดี๋ยวสิเป็นผู้ตักน้ำ น้อยถ่ายนี่แม่อยากให้เฮ็ดงามๆ ป้าพี่น้องเอากะเกียมไว้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮากะ อีกจักหน่อยประมาณสิบนาทีนะ
สิบนาที
อ่าให้ถ้าว่ามีคนมาแล้วก็จัดให้เพิ่นเลี้ยงแถวกันเด้อ
ต่อแถวเนาะ
ให้เพิ่นเลี้ยงกันแม่นว่าต่อแถวกันเข้ามาว่าสิตอนนี้เฮากำลังกะเกียมอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วสิให้เพิ่นเลี้ยงแถวกันว่ามันแจกไปแล้วแล้วมันสับสนแล้วมันสิบ่เป็นระเบียบนะ อ่าฮะ
จะพาวะ
ให้จักหน่อยพี่น้องให้ทางพระเพิ่นสันข้าวเรียบร้อยเนาะเฮาจังสิอ่าแจก อ่าตอนนี้ก็กะไว้เกียมไว้ก่อน อ่ากะเกียมไว้ก่อนตอนนี้
ก่อนคนมาหลายว่าท่านแน่เนาะ
โดยทันทันบ่ทันก็ยืนท่าเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเฮาจังต่อกันในคลิปหน้าคลิปนี้สบุญเบรกไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะต่อ อี พี สอง